สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องของผมอีกแล้วนะครับ ในช่องอ้วนดำ
อุ่นดำ
ดำ
อุ่นดำ อุ่นดำ
อ้วนดำอ้วนดำ
Channel วันนี้นะครับผมมีเกมดีๆนะครับมาให้เพื่อนๆได้ชมกันดีแล้วนะครับ วันนี้เป็นเกมอะไรครับผม
เราจะมาพูด คำลิ้นพันกันนะครับทุกคนขนาดผมพูดยังพันเลย อ่าถ้าใครพูดผิดแม้แต่คำเดียวนะครับจะให้กินนี่เลย แตนแตน
นี่ครับลูกชิ้นร้อนๆครับจัดกันเน้นๆเลยครับวันนี้
กินร้อนๆนะครับ
ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับโดยการที่เราจะมีนี่นะครับให้จับฉลากนะครับนี่นะครับ แล้วก็ ใครโดนก็ลูกชิ้นไปแล้วกันนะครับผมเอามาไม่พูดช้าครับลูกชิ้นมันกำลังร้อนครับมันกำลังเดือดอยู่เลยครับเนี่ย อ่ะนี่นะครับผมคนแรกเลยครับมาเลยครับเอาวินเทจครับผม ติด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 ทำไมติดทำไม อ่ะครับดูนะครับ ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก
ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึกครับ
เอาผ่านครับผม จัดเน้นๆนะครับจัดเน้นๆรอสักครู่รอสักครู่
ทำไมมันได้ตัวง่ายเหรอ
มันผ่านได้ยังไงครับเนี่ยเอาไหมครับตอนนี้นะครับเป็นสกอตไบรท์นะครับสกอตไบรท์จับแล้วนะครับสกอตไบรท์ มาครับมาครับสกอตไบรท์นะครับ หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
อ้าวผ่านครับมันผ่านได้ยังไงมันผ่านได้ยังไงครับอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวม้วนใหม่ก่อนม้วนใหม่ก่อน
กูโดนเลยนะ
มันง่ายเกินไปครับมันง่ายเกินไป เดี๋ยวดูครับมาดูอาทัศน์วินเทจนะครับมาดูอาทัศน์วินเทจ
คุณแหละสุดกูแน่
ซิวๆนะ
เดี๋ยวไม่อย่างนี้ครับเอา เอาแล้วครับมาดูครับมาดู ชิ้นร้อนๆลูกชิ้นร้อนๆอ่ะนี่ มาแล้วนะครับ ดอกจำปู โทษนะครับผมอ่านผิดเอาใหม่เอาใหม่ ดอกคำปูจู้เสียบหูอีป้อดอกคำปูจี้ เสียบหูอีแม่ เอาบอก
ดอกคำกุจู้เสียบหูให้พ่อดอกคำกุจี้เสียบหูให้แม่
เอาผ่านไม่มีใครโดนจริงๆครับมันต้องมีสักคนครับ
อย่าออกอาการอย่าออกอาการ
เหมือนมันง่ายไปเหมือนเกมมันง่ายไปครับมาครับมาที่คำบ่อยครับคำบ่อย
กินก่อนเลยไม่ได้
ไม่ได้อะคำบ่อยครับมา หลวมๆครับหลวมๆมาแล้วนะครับ คำนี้มึงสุดมึงโดนแน่ๆ หมึกหกเลอะมุ้งมุ้งเลอะหมึกหมด
นี่หัวเราะไอ้บัง
เอาเอาใหม่เอาใหม่อ่าแล้วนะ
อ่านได้ไหม
หมึกหกเลอะมุ้งมุ้งเลอะหมึกหมด กูอ่านลำบากเลย
ว่า อ่านได้ไหม
อ่าไม่ได้ไม่ได้เอาเอาใหม่เอาให้อีกรอบเดียวถ้าไม่ได้กินลูกชิ้นเลยนะเอาพร้อม หมึกหกเลอะ
นั่นคือวางเกียร์ยังไง
มุ้ง เอาไปครับผู้ชมมันสุดจริงๆครับเอาไปห้าสี่สาม หมึกหกเลอะมุ้งมุ้งเลอะหมึกหมด
หมึกหกเลอะมุ้ง
เอาเร็วๆ
หมึกหกเลอะมุ้งมุ้งเลอะหก
แดกครับแดกครับแดกร้อนร้อน
มาแล้วมาแล้ว
จัดเข้าไปครับ
เหลือคำไม่ได้
เอาเร็วดิเร็วดิจัดเข้าไปมาครับปุ๊บปั๊บ เอามาแล้วครับมาดูคนต่อไปครับมาดูคนต่อไปนะครับ มานะครับเดี๋ยวผมใส่ที่แป๊บนึงครับผม
ต่อเลย
เอามาครับมาที่พี่มอสสุดหล่อนะครับพี่มอสสุดหล่อนะครับ
อ๋ออ๋อชอช้างตัวยอยักษ์ จะไม่
มามามา โอ้โหสุดครับคุณผู้ชมครับ ระนองระยองยะลาครับ เริ่มครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่นะระนองระยองยะลา
ระนองเลย
เปิดหม้อเลยครับ ไปร้อนๆแล้วแต่เลือกแล้วแต่ปุ๊ อ้าว
ควันออกปาก
เป็นธรรมก๊อตแล้วพี่น้อง เอาพร้อมครับผมมาเลยนะครับมาที่ต้นแบบแสบนะครับต่อต้นแบบแสบ มาดูครับมาดูครับเดี๋ยวเราจะเวียนไปเรื่อยๆจนกว่าลูกชิ้นจะหมด
กินหมดเลยเหรอพี่
มาแล้วครับ
เยอะ
กล้วยเครือนี้เครือใหญ่เครือหลวง
กล้วยเครือนี้เคยอยากเครือหลวง
มันผ่านครับ โดนไปแล้วสองนะครับตอนนี้โดนไปแล้วสอง ถ้าพร้อมนะครับ ไปเอาวินเทจนะครับ มาแล้วครับ
แม่คืนไปบอกคือ
เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับดอกคำปูจู้เสียบหูอีป้อดอกคำปู จี้ หนีบหูอีแม่
ดอกคำพุจู้เหน็บหูอีป้อดอกคำพุจี้เหน็บหูแม่
ไม่ผ่านครับมีหิวด้วย
หิว
จัดไป
เอาหิวเอา
เออหิวปะเนี่ย หิวปะเนี่ย หูอย่างร้อนเนี่ยอย่างร้อนโอ้ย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 
เอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่
เฮ้ยมันหายไปครึ่งหนึ่งปะเนี่ย
เฮ้ยไก่ทิ้งเลย
อ่ะนะครับมาที่สกอตไบค์อีกรอบนึงนะครับ
คำเดิมหายเหมือนโดนขยับ
มาแล้วครับผม ระนองระยองยะลา
ระนองระยองระยอง
ไม่ได้
ได้ได้เหรอ พูดต้อง
เอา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 ร้อนอย่างร้อนเอ้ามึงให้เอาเป็นยังไง
ต้องยะรา แล้วมันไป
อ้ายอ้ายควันออกควันออกควันออก
ความ
เอามาครับมาครับที่อาทัศน์วินเทจนะครับ
ความตลกเยอะครับ
เอามา
พูดไม่ได้
มาครับมา
เจคำพุจู้ก็ยังโชยเลย พูดไม่เป็น
เอามา
แม่งโดนคำเดิม นะครับดอกคำปูจู้เสียบหูอีป้อดอกคำปูจี้เหน็บหูอีแม่
ดอกคำพุจู้เสียบหวยพ่อดอกคำพุจี้เหน็บหวยแม่
แม่งผ่านทุกดอก
เฮ้ย
มาผม
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นี่ต้องอย่างนี้
ไม่รับ
ไม่ไม่มันมันมันไอ้นี่มันนี่ มันต้องอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับ มาแล้วครับมาที่คำบ่อยครับ มาโดนแน่ๆครับผมพร้อมนะครับ
มา
หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
ปากสั่นปากสั่นครับ
เดี๋ยว
เราพร้อมนะครับเดี๋ยวต่อนะครับ เดี๋ยวนะครับ
โดยอีกดอกครับพี่มิ้นโดยอีกดอก
เดี๋ยวผมผมต้องเอาให้แน่นๆเพราะพวกมันเริ่มจับเอาที่มันบวมๆครับมันฉลาด นี่ครับอย่างนี้ครับรอสักครู่ครับรอสักครู่
ตายทุกตัวเนี่ย
ยังยังเหลือหลายตัว มีตัวประกอบมาด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวรอสักครู่นะครับครับ พี่มอสสุดหล่อนะครับ
เออทำใจครับทำใจรอ
โดนแน่ๆป้าบเขาให้ครับผม
ผมว่าใจหา
เปิดก่อนเลยไหม อย่างร้อนอย่างร้อน มาแล้วนะครับ
หาย
ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำเพิ่ม
ชามเขียวคว่ำเช้า ชามขาวคว่ำค่ำ
ก็ไม่รอด
รอดครับรอดครับผม
มาแล้วครับมาแล้วครับ มันไม่เฟกเลย เริ่มนะครับมาที่ต่อต้นแบบแสบนะครับ มาแล้วครับ มาดูนะครับ มาแล้วนะครับหมูกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง โดนแล้วครับหมูหมูครับหมูไม่ได้ครับหมูไม่ได้ครับหมูไม่ได้ครับ ไอ้นี่มันเปลี่ยนจริงๆมันเปลี่ยนจริงๆนะครับเปลี่ยนที่เอาวินเทจนะครับ
นี่เราเลย มันเกิดอะไรกัน
ไปนะครับ
เรามาดวง
มาแล้วครับ มาเอาวินเทจครับผม
หุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
มาแล้วครับหมูหมึกกุ้งหุงอุ่นต้มนึ่ง
หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
ที่ไม่มา งานนี้ลูกชิ้นเป็นหมันแน่นอนเลยครับ
ตุ๋นต้มนึ่งบอกแล้วตุ๋นต้มนึ่ง
เดี๋ยวต้องหา item สำรองแล้วพวกนี้
ดูเออ
มันเริ่มฉลาด
ดีเลยเราแบบ
เอาอก จกอย่างเดียว
ว้าว
มานะครับสกอตไบรท์ครับดูสกอตไบรท์ครับจับแต่แบบบวมๆอาเฮียหลีฮาหลีเฮีย
เดี๋ยวเส้นลมตรงนี้เนี่ยเพียบเลยเมื่อกี้ อาเฮียหลีอาเกียหลี
ไอเฮียเลียครับไม่ได้
เราเอาไป
โอ้โหฝนจะตกครับ
มารีบรีบ
อ่าต้องรีบกันเลยนะครับฝนจะตกครับ รอบเดียวนะครับรอบเดียวนะครับรอบนี้ คลิปนี้มาเร็วไปเร็วนะครับ
หน่อยแล้ว
อ่านะครับอาทัศน์วิเทศครับผม มาแล้วครับ ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
มา
ยักษ์เล็กใหญ่ยักษ์ใหญ่
ไม่คนพูดไม่ไม่กินเหรอ
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวเอาพร้อม
เออ
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่
มีสะดุดมีสะดุดไม่ให้ผ่านครับไปจัดครับ
เราไม่มีความรู้
ยังร้อนครับยังร้อน จัดไปบอกแล้วครับไม่ร้อน เฮ้ยเฮ้ยห้ามเอาออก ห้าม
ร้อน
มาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับคำบ่อยครับคำบ่อยครับ จับแต่อ้วนๆมา รู้ทั้งรู้มาแล้วนะครับหมึก หก มุ้งมุ้งเริ่มหมดครบ
หมึกหกเลอะมุ้งมุ้งเลอะหมึกหมด
ผ่านไหมผ่านไหมผ่านไหม
ไม่ผ่านครับไม่ผ่าน
ไม่ผ่านครับไม่ผ่านครับมีมือมือด้วยมีมือมือจัดไปครับ
ไม่ผ่าน
อย่างร้อนครับอย่างร้อน นะครับรอบนี้รอบเดียวแล้วรอบสุดท้ายแล้วนะครับผม
ตายแล้วครับ รอบนี้ผมจะ
มา
ไม่พลาด
มาครับมา มาแล้วครับพี่มอสสุดหล่อนะครับ
ว้า
อ้าว
ขอให้ได้คำง่ายๆเล็กๆกว่าเพื่อนเลยนะ
หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
โอเค
พร้อม
หมูหมกขุนหนุ่ม
ไม่ต้องบอกไม่ต้องบอก
ไม่หุงก่อนเลยไม่หุงเลยกินเลยใช่ไหมจำไม่ได้
มาครับต่อต้นแบบแสบครับตอนนี้ฝนตกมาแล้วครับ
คำนี้หลายคำเลยมันซ้ำมาคำเดิม
เออมันซ้ำแต่ดำเดิม
มันต้องมันต้องดึงไปแล้วเอาออก
มาแล้วครับผมกล้วยอบเนยโรยเกลือ
กล้วยอบเนยเลยเกอ
เนี่ยผิดครับมึงโรยเกลือไปจัดไปครับผม
เลยเออ
แล้วแต่ครับแล้วแต่ครับ แล้วแต่ความสามารถนี่เอาสองลูกก็จัดไป ครับสำหรับคลิปนี้ใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งทุกครั้งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ